เรื่องว่ะแวะไปดูหน่อย เป็นเกมแนวไหนอะไรยังไงอยากจะรู้เหมือนกัน เห็นคาโก้มันนะ อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันเป็นไวรัส เฮ้ยมันสแกนอะไรเนี่ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยมันแฮ็กปะเนี่ยเฮ้ย โดนแฮ็กแล้วปะเนี่ย เฮ้ยมันอัพโหลดอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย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 สวยแล้วสวยแล้ว กดสตาร์ทอ่ะโอเค เฮ้ย เอาว่าโผล่มาท่ามกลางทุ่งดอกไม้ ก็มีอะไรไม่รู้อยู่ริมๆเราเดินไปตามทาง เฮ้ยมีเปิดเพลงอ่ะ เฮ้ยโอ้เพลงเพราะเพลงเพราะ แล้วทำไมตามันดูมัวมัว มันเป็นสายตาสั้นใช่ไหม ดูดิอ๋ออันนี้เรานี่เองมิสเตอร์เอนั่นเองจำเสื้อได้ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินไปหาสาวน้อยที่เราใฝ่ฝัน นั่นเองเราเจอแล้ว เธอนั่นเองที่อยู่ปลายฟ้าหัวเม่งเม่ง เหมือนอะไรเนี่ยเฮ้ย เธอ สวัสดีครับ จุ๊บไปเลยหนึ่งที จุ๊บไปอีกหนึ่งที เอาว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเรามาเดทกันเถอะ โอเคครับ อันนี้ภาษาอะไรครับเนี่ย ไม่มีภาษาไทยเหรอครับ เล่นจบแล้วซึ้งแน่ครับพี่โอเคครับโอ้ยแต่มันจะนานนะดิ ใช่ครับ โอเคเอ้ยเปลี่ยนภาษาก่อนได้ไหมเดี๋ยว เป็นภาษาไทย นี่ฉันได้ฝึกตัวเองแล้ว เอ้ยภาษาอะไรฉันชินกับสถานการณ์แบบนี้แล้วครับ ปกติเอาอ่านไม่ทันโอ้โหคุณคิดว่าวิวมันสวยไหมจ๊ะเธอจ๋า น่ารักมากๆเลยจ้ะเธอ แล้วเธอบอกว่าได้เห็นวิวแบบนี้ในโลกของคุณ ริยาบอกว่าบรรยากาศจะดีกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวก่อนนะโลกของคุณ ถ้างั้นทำไมคุณไม่ลองดูวิวแบบจริงๆล่ะ ว่าไงบ้างฉันคือ NPC อ๋อโอเคเธอคือ NPC ใช่ไหมฉันสามารถเห็นโลกนี้ได้โลกสร้างโดยผู้พัฒนาโอเค บางครั้งฉันก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าสวรรค์ในแบบนี้เป็นอย่างไรในช่วงเย็น เอาว่าซาบซึ้งหรือว่ารสชาติของสายลมจริงๆไม่เหมือนกับลมจำลองเอาว่าคุณโชคดีครับที่ได้สัมผัสสิ่งนี้เป็นจริง ฉันสามารถรอได้ที่นี่ที่ด้านหลังของโปรแกรมและสคริปต์อาริยานั่นเอง ฉันดีใจที่มีคุณมาที่นี่อุ๊ยโอเคดีใจเหรอ แล้วเมื่อไหร่ผ่านคุณอย่างน้อยฉันก็ได้สัมผัสถึงบรรยากาศของการมีชีวิตโอเคครับ กระโดด drop kick ไปหนึ่งที ก้านคอไปอีกหนึ่งทีอย่าคิดมากเกินไปโอเคได้กระโดดก้านคอไปอีกหนึ่งทีก้านคอไปอีกทีกระโดดปั๊บขี่หัวไปหนึ่งทีตราบใดที่โลกยังหมุนอยู่ฉันก็ยังคงอยู่ที่นี่ อย่าลืมฉันเลยถ้าคุณไปแล้วโอเคได้ครับกระโดดขี่คอเลยแล้วกัน เอาเดี๋ยวเราขี่คอกัน ฉันเห็นผู้เล่นด้วยกันบ่อยๆโอเคครับ เธอ เรามักจะ เรามักจะอะไรอ่ะ จุดจุดจุดมันคนที่พวกคุณเรียกว่าเพื่อนเหรอเอามา อ้าวเพื่อนคนนั้นคือคนที่เสมือนว่าเขามักจะอยู่เพื่อคอยดูแลเรา อ๋อโอเคคำว่าเพื่อนความหมายของคำว่าเพื่อนไม่ใช่เวลาแห่งความสุขเท่านั้นแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการคนเพื่อฟังด้วยอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง บอกฉันไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนเอ้าทำไมเธอไม่มีเพื่อนมาก่อนล่ะ ปกติฉันไม่พูดอะไรเลยจนกว่าผู้เล่นจะมาถึงเอ้าจริงเหรอเธอ เรามานั่งนี้ไหม นี้ดีกว่า เอาเฮ้ยเราทำไมเธอไม่แปลภาษาให้แล้วเอาเธอนั่งแล้วเหรอเฮ้ยเรานั่งด้วยเอ้าเหรอนั่งไงอะ แต่ถ้าพวกเขาออกจากเกมฉันก็จะอยู่คนเดียวอีกครั้งเฮ้ยจริงเหรออุ้ยเอาว่ะเริ่มดราม่าคุณอยากเป็นเพื่อนกับฉันไหม โอเคครับฉันอยากเป็นเพื่อนอ้าวถ้าเกิดมานั่งเก้าอี้มันก็จะนั่งใช่ไหม แน่นอนฉันอยากเป็นเพื่อนกับคุณอาริยา ปั๊บ มานั่งเธอก็นั่งเหมือนกัน ขึ้นตรงนี้ดิ เอาว่ะ เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มดราม่าว่ะเฮ้ยเธอ ขอบคุณสเปลเรียวคุณคือเพื่อนคนแรกของฉันโอเค เป็นครั้งแรกฉันไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป ต้องดัดเสียงด้วยไหม ดัดเสียงด้วยคุณรู้จักฉันได้ยังไงอาริยา คุณลืมไปไหมฉันคือ NPC ตัวแรกนั่นเอง ฉันมีสิทธิ์ในการอ่านบันทึกของการใช้งานของผู้เล่นจากฐานข้อมูล อย่าบอกนะว่าคุณแฮ็กฉันแล้วดังนั้นจึงสามารถดูชื่อผู้ใช้งานของคุณได้แม้อาจจะไม่ใช่ชื่อจริงของคุณก็ตามใช่ ฉันก็สามารถเปลี่ยนฟ้าได้ด้วยนะจ๊ะ ดูนี่สิไหนปั๊บ ไหนอะเฮ้ย เอาว่ะ เอาเรื่องดีไหมโอ้โหตาเลือนลางเลยดีจ้าตัวเองเยี่ยม เยี่ยมไปเลย เอาว่าน้องกวินบอกส่งสติกเกอร์ความรักสวรรค์แห่งนี้ฉันสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ เพราะว่าคุณเท่านั้นที่ดูแลฉันมาตลอด ขอบคุณ โอเคจ้ากระโดดก้านคอไปหนึ่งที บ้าเพราะไปหนึ่งทีกระโดดบ้าไปหนึ่งที ฉันสามารถปรับขนาดร่างกายของฉันได้ด้วยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลยคุณเล็กมากคุณน่าอายอุ๊ยจริงๆน่ารักนะชอบแบบตัวเล็กๆแบบนี้ อุ้ยเอาว่ะกลับไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มน่ากลัวละ กลับไปไหนอ่ะให้กลับไปไหน อ๋อแบบกลับมาเป็นปกติก็ตลกดีเหมือนกันนะคุณก็เล็กตัวเล็กเหมือนของเล่นเลย อยากให้ฉันเป็นเด็กเล็กหรือเด็กธรรมดา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรหรอกคุณอาจจะอะไรวะอ่านไม่ทัน ก็เหมือนกันเอาวะ คามุเท่มาก คามุเท่มากคืออะไรอะคามูสามารถทำอะไรได้มากมาย คามูนี่คืออะไร ฉันยังสามารถอัญเชิญสิ่งของจำนวนได้ที่นี่ ไม่นะฉันจะล่าช้าอีหยังวะ ผมไม่ได้โปรผมเน็ตกากเขาโอ๊ตบอกโอเคฮิล้อเล่น <laughs> ฉันจะฟื้นฟูตรงนี้ล่ะ แกวกโอ้ย <laughs> ตกใจหมดโอ้เป็ดโอ้อ๋อเป็ดนั่นเอง เอ้าไม่รู้เหมือนกันนี่คือสิ่งที่ผู้พัฒนาเกมชื่นชอบอ๋อน่ารักใช่ไหม ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่กลายเป็นตัวตลกมันก็ดูตลกดีนะ ดินแดนแห่งนี้มันแปลกประหลาดจริงๆเริ่มระแวงระแวงไงไม่รู้อะแผนที่ในนี้ค่อนข้างว่างเลย เอานั่งพอเรามานั่งเขาก็นั่ง คุยต่อตรงนี้เหรอ อ๋อฉันเองก็ได้ทำแผนที่นี้มาให้เป็นแค่สนามกีฬา ฉันคิดว่ามันค่อนข้างสงบในสถานที่แบบนี้นะ เอาว่ะ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อย ดูให้ดีนะโอเคดูไรเฮ้ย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 ตกใจหมดเลย ไม่มีอะไรใช่ไหมทำไมเรารู้สึกเหมือนหวาดระแวงเฮ้ยต้นไม้งอกเพียบเลย ดูให้ดีโอ้ my god my goodness โอ้ เลิกลากแล้วเริ่มเลิกลากละนี่มันงอกเยอะอะไรเงี้ยเฮ้ย พอได้ไหม เออจะงอกไปไหนเนี่ยพอเฮ้อะเยอะเกินละเดี๋ยวมันจะกลายเป็นป่าดงดิบนะ ว้าว เอาว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีชีพมากขึ้นแล้วจะดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ฉันจะสามารถปลูกสิ่งที่สวยงามเช่นนี้บนโลกแห่งความจริงบางครั้งฉันอยากปลูกอ๋ออยากปลูกต้นไม้ในโลกแห่งความจริงเหรอ ไม่ว่าอะไรขอให้โชคดีโอเค อะไรอะฉันอยากร้องเพลงบางอย่าง ร้องเพลงอะไรจ๊ะ ฉันต้องการคนมาช่วยเล่นกีตาร์ให้ฉันโอเคได้แต่ฉันเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะสิ กีตาร์หลักแต่ฉันไม่มีกีตาร์นี่ไงอาริยา เอาว่าฉันมันสามารถควบคุมได้โอเคเสกมาให้หน่อย ฉันขอยืมกีตาร์ของคุณลองสวมใส่ดูก่อนไหนอะ ไหนกีตาร์เนี่ยไม่เห็นมีสักอันเลย มันแปลไทยแปลกๆใช่ใช่ <laughs> มันก็แปลไทยแปลกๆจริง ไหนอะกีตาร์ไม่เห็นมีเลย อะ ไหนอะ อ๋อนี่โอเค โอเคนี่เรามาร้องเพลงกันโอเคมาเล่นกีตาร์ละ ฉันกำลัง
Crash to the party, nothing stops me coming.
เฮ้ย เอาว่ะเพลงเพราะว่ะ
For me to stay at home. Reasons why that I'm here simply 'cause of you, dear. I'm sick of being alone and tired of everything.
เอาว่ะเฮ้ย ร้องเพราะด้วย
I don't even care of what they think. I love to see you dance with me. Hold me close, I'll be friends with you. I'll say I'm fine, though I've been hoping to
แปลไทยเป็นไทยเองน้องกวิน
be by your side and do what lovers do.
เฮ้ยแต่เราเพลงเพราะ อยู่นะเพลงเพราะ
One day I'll be the one to say that I love you.
เอาเรื่องว่า
Couldn't stop staring just 'cause you were smiling.
ยังไม่จบอีกอะเนี่ยมันนานไหมเนี่ยเกมเนี้ย
It's hard for me to know what I should be doing just to get me
ดูละ แต่ดูคาโก้จะอินกับเกมนี้นะ
moving. Holding back the words that you can't ever hear or regret when you start to disappear.
เอาว่ะ
I love you so, so please don't go. Hold me close, I'll be friends with you. I'll say I'm fine, though I've been hoping to
ว่าตั้งใจฟัง ว่ะเพลงเพราะมาก ว่าเหมือนมาเดทกับ AI ยังไงไม่รู้อะ
by your side and do what
มาเดทกับ NPC ว่ะเฮ้ย
lovers do.
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย
One day I'll be the one to say that I love you. Oh, I don't wanna be too much, 'cause I don't wanna see you go. I'll keep on waiting day by day till I start to realize it's time to say that I love you. But till then, yeah, I'll be friends with you.
เฮ้ยเอา ว่า
I'll say I'm fine, though I've been hoping
จะหลับ <laughs> ถ้าได้ยินเสียง ผมกลแสดงว่าหลับไปแล้วนะ
to be by your side and do what
เฮ้ยแต่เพลงเพราะมากครับเพลงเพราะมาก
lovers do.
เล่นเกมนี้จบผมจะโดนแฮ็กไหมเนี่ย
One day I'll be the one to say that I love you. 'Cause one day I'll be the one to say that I love you.
One day I'll be the one to say that I
เอาว่ะมาร้องเพลงแล้วก็มีตุ๊กตาเป็ดอยู่หนึ่งตัวพร้อมกับดีดกีตาร์ครับ ว้าวเสียงคุณบอสจังเลยโอ้โหขอบคุณมากเลยสเปลเรียว ฉันดีใจมากนะที่ได้ร้องเพลงกับคุณเอาว่ะ เขาบอกว่าอะไรเสียงเพลงทำให้โลกนี้ร้อนขึ้นเหรออ้าว ไอ้นี่ยังไม่เลิกเลิกกีตาร์ได้ละ โอ้อ้าวฉันลืมไปฉันหยิบกลับก่อน ขอบคุณมากที่ยอมเล่นเกมกับฉันโอเคสวัสดีอาริยามีอะไร เขาบอกว่าลองไปเที่ยวกันสักนิดไหมเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะน้องกวิน in love ไปแล้วตอนนี้ ฟังดูสนุกโอเคแล้วจะไปเที่ยวไหนล่ะ บอกทางให้ฉันฉันจะตามคุณไปอ้าวแล้วจะไปไหนแล้วนี่ทีนี้ มาทางนี้มาทางนี้โอเคไปยัง ไปยังอ่ะวิวที่คุณชอบ สวัสดีครับสวัสดีน้องซีโรรัสด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้คาโก้ให้มาจีบ NPC อยู่ในเกมครับมา เราไปทางไหนกันดี เข้าป่าแล้วกันนะไปเราเข้าป่ากันดีกว่า อ้าว อ้าว อ้าวอาริยา อาริยาไปไหนแล้ว เขายังอยู่ข้างหลังฉันอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยอาริยาอยู่คุณอยู่ไหน อาริยาบอกคุณอยู่ไหน ทำไมสถานที่แห่งนี้มันว่างเปล่าล่ะเฮ้ย อ้าวเวรกรรม เกิดอะไรขึ้น อาริยาไม่พูดอ้าวงามไส้แล้ว ฉันยังได้ยินคุณอยู่เลยแต่คุณไปไหนแล้ววะ อาริยา เฮ้ย เสียงอะไร เอาเฮ้ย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 อะไรอะอาริยา AI กำลังเริ่มลบข้อมูลเอาว่า Data is last โอ้เฮ้ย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 เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอาริยาชื่อปรากฏแล้วเอาพวกเขาจะลบความทรงจำของอาริยาไม่นะ ไม่ ฉันสัญญาฉันจะตามหาคุณอีกครั้งหนึ่งไม่ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นฉันจะไม่ปล่อยคุณหายไป ไม่นะ เฮือ อ้าว อ้าว งามไส้ เอาเกิดอะไรขึ้น อย่างวะ เหมือนว่ามันเป็นความฝันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้สึกจริง อาริยาบอกฉันยังจำได้ทุกอย่าง เสียงพูดของเธอรอยยิ้มของเธอและบทเพลงที่เธอร้อง ระบบได้ลบเขาออกแล้วทำไมฉันยังจดจำเขาได้ เอา เขาบอกว่าฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันสัญญาฉันจะหาคุณอีกครั้ง เอาเป็ดไปก่อนละกัน เป็ด เก็บเป็ดมาเร็ว ว่ะ connecting the internal server ว่ะ ตอนนี้ connection connect กับ อินเทอร์เน็ตอีกครั้ง อ้าว วินเซนต์ อะไรวะเนี่ย วินเซนต์เอาเวีย เข้ามา
Halo, tes, tes.
เขาบอก ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน เดฟว่ะ คุณเป็นใคร เอาว่ะ ต้อง
Kenalin sebelumnya, aku Vincent Avia, developer dari game yang kamu mainin saat ini.
บอกฉันคือ วินเซนต์ครับ ผู้พัฒนาเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่นั่นเอง อะไรนี่มันอะไรอ่ะ
Wow, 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 santai dulu. Aku datang buat nyelesain masalah yang muncul di versi game kamu.
เอาเขาบอกว่า ฉันแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นเวอร์ชันของเกมของคุณ
Aku barusan ngecek log sistem dan tiba-tiba dapat laporan kalau ada critical error di sini.
ฉันเพิ่ง ตรวจสอบข้อมูลในระบบแล้วก็ได้รับรายงานข้อผิดพลาดที่เกิดวิกฤต อาริยาไปแล้ว
Tenang dulu, oke? Mungkin ini cuma bug biasa. Aku bisa pindahkan kamu ke server baru kalau kamu mau.
เขาบอ กว่าใจเย็น โอเคบางทีอาจจะเป็นข้อผิดพลาดไม่ต้องการก็สามารถย้ายข้อมูลได้ ว่านั่นหมายความว่าฉันจะได้พบอาริยาคนใหม่แล้วเซิร์ฟเวอร์อาริยาแห่งนี้จะถู กลบใช่ไหม
Iya, aku bisa siapkan game baru untuk kamu dan kamu bisa ngobrol lagi sama Alia yang baru.
เอาว่ะ เอฟบอกอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยแปลไม่ทัน ฉันได้คุ้นเคยกับอาริยาเวอร์ชันนี้แล้ว ไม่มีความฝันที่จะได้มีชีวิตอย่างมนุษย์ no
Ah, tapi itu nggak mungkin. Aku nggak program Alia untuk bertindak seperti itu.
ไม่น่าจะเป็นไป ได้ ฉันไม่ได้วางแผนให้อาริยาทำอย่างนั้น น้องกวินบอกทำใจ
Dia NPC yang aku desain untuk nemenin player bermain, nggak lebih dari itu.
ไ ม่ บอกว่าออกแบบมาเพื่อคอยดูผู้เล่นเกมไม่มีอะไรเพิ่มเติม อาริยามจะไปมีความรักได้ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ล่ะ เธอบอกว่าเธออยากได้เพื่อน no ไม่ได้เป็นเพียงแค่โปรแกรมเกมเท่านั้น
Jadi maksud kamu, aku ciptain NPC yang punya pemikiran sendiri?
บอกฉันคือผู้ สร้าง NPC ที่ มีความคิดของตัวเองเหรอ คุณหมายถึงอย่างนั้นเหรอ แต่เขารู้สึกเหมือนจริงมากๆกับฉัน
Oke, denger.
โอเค
Apapun yang terjadi sama kamu tadi,
โอเค อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแปลดิ แปลโหกำลังเพลินเลยแปลหน่อย
aku bakal bantu selesain, oke?
ภาษาอะไรก็ไม่รู้
Sekarang yang perlu aku tahu dari kamu adalah...
มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมดูไม่รู้แล้วเฮ้ย อย่างมา น้องซิโลรัสบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมดูไม่รู้เรื่อง ต้องกอครับ ต้องกอกลับไป เอ้าวินเซนต์ เฮ้ย วินเซนต์ไปไหนแล้ว เอ้ย วินเซนต์มันอะไรอ่ะ มันบล็อกอะไรวะน่ะ บอกว่า System ตอนนี้ Dev Channel Active ตอนนี้วินเกิด Voice Disconnect ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เสียงมีความผิดพลาด ถูกตัดการติดต่อ วินเซนต์ไปไหน เฮ้ย ว่ะ ว่าตอนนี้กำลัง ล็อกกำลัง เข้า access เข้าสู่ Player Memory File เข้าไปอยู่สู่ความทรงจำของ Player นั่นเอง เอาว่ะ ตอนนี้status กลับมาออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง เราเข้าไปหาอาริยาตามพุ่มไม้สิ วินเซนต์ฮัลโหลบีบ้าว อยู่ตามพุ่มไม้หรือเปล่า ไหนไปดูสิ เฮ้ย อาริยาอยู่ตามพุ่มไม้หรือเปล่าเธอ เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไง งามไส้แล้วไงทีนี้ งามไส้แล้ว อ้าว งามไส้แล้วไงทีเนี้ย เฮ้ย เอาเราไปไหนไม่ได้ด้วยเอ้ยอะไรอะเอาหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว เอา อาริยา อาริยาอยู่ไหนไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะบีบ้าว
Kita sekarang di pusat server utama.
วินเซนต์บอกว่าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เอา อะไรอะเขาบอกว่า disconnect คุณโดนเตะ จาก mod to be continue อ้าว ไม่นะ ไม่ โด อุ้ยดราม่าว่ะเรื่องอันเนี้ยดราม่าจัดเลยโอ้ย โคตรเศร้า ติดตามตอนต่อไป กดเข้าไปเล่นต่อได้ไหม หรือไม่ต้อง <laughs> โอ้เอ้ยกำลังเข้มข้นเลยโหเมื่อกี้นะครับก็ สรุปแล้วกันนะสรุปก็คือมันเป็นแบบ เป็น AI ที่แบบเป็นถูกสร้างมาเป็น NPC อ่ะแล้วแบบเหมือน NPC มันมีความรักอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ความรักดิเหมือนแบบอยากมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยในโลกแห่งความจริง แล้วแบบอยู่ดีๆเซิร์ฟมันก็ตัด พอเซิร์ฟตัดปุ๊บเสร็จ กลับมาอีกที NPC ไม่อยู่แล้วเซิร์ฟเวอร์ขัดข้อง พอเซิร์ฟเวอร์ขัดข้องปุ๊บเสร็จ dev มันก็เลยมาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการแก้ไขให้ จัดการแก้ไขให้เราก็เลยบอกเฮ้ยไม่เอาเราอยากได้อาริยาคนเดิมกลับมา แต่ dev มันบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางอาริยามันเป็นแค่ NPC เฉยๆมันจะมีความรู้สึกนึกคิดได้ยังไง อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ พยายาม แบบโต้เถียงกับ dev บอกว่าเฮ้ยมันเป็นได้จริงอะไรเงี้ยสุดท้ายเซิร์ฟเวอร์ก็ขัดข้องอีกครั้งแล้วเราก็โดนเตะออกมา ในห้องเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ที่มี อาริยาอยู่ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตู้เรียงราย และ mod ก็เตะเราออกมา จบ โถเอ้ยอุตส่าห์ไป ร้องเพลงจีบกันอาริยาพอร้องเพลงเพราะมากด้วย ไม่น่าเลย โอ้ยนี่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆนี่มันก็จะแบบเศร้ามากเลยนะ ไม่นะ เฮ้ยถือว่าทำได้ดีนะ นี่แสดงว่าคาโก้ต้องขอบคุณคาโก้ด้วยนะครับที่แนะนำเกมดีๆอีกหนึ่งเกมที่ทำให้เกือบหลับเหมือนกันแต่กลับมาได้ เนื้อเรื่องดีมาก เอาว่ะ จบแล้วร้องเลย <laughs> เฮ้ยแต่เพลงเพราะมากเลยอ่ะ เศร้าอ่ะไม่น่าเลยกำลังอินเลยน้องเขาโอ๊ตบอกโอ้โหเพลงดีจริงครับ ใช่ใช่ใช่เพลงเพราะมากเนี่ยอาริยาใครอยากไปฟังเพลงก็กดเข้าไปเล่นได้นะครับ พี่เอดิสเงียบคนทำไงดี ปกติดิสออน introvert มันจะเงียบๆแบบนี้แหละ <laughs> เอาวะ ไปต่อเราจะต้องก้าวสู่อันนี้ต่อไป เราต้อง move on จากอาริยาครับเราไปดูดิ top 10 ตอนนี้เขาเล่นอะไรกันอยู่ครับ